เอาแล้วดราม่าลิซ่าเที่ยวช้อปปิ้งวันสบายๆกับเพื่อนต่างวงมีนะ Twice แต่ไม่วายโดนถ่ายภาพ ชาวเน็ตแอบแซะนอกเวลางานไปช้อปปิ้งควรแต่งหน้าบ้าง ย้อนดูหน้าสดลิซ่ารอดไหมเวลาไร้เมคอัพ สร้างความน่าตื่นเต้นให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อได้เห็นสองสาวศิลปินไอดอลทั้งลิซ่าแล้วก็มีนะ Twice ได้มีการช้อปปิ้งในวันสบายๆนะคะที่เกาหลี นอกจากนี้ก็ยังมีความน่ารักของสองสาวด้วยนะคะ ก็คือสองสาวเนี่ยเป็นทาสแมวก็แอบแวะถ่ายรูปน้องแมวหน้าร้านด้วย เรามาย้อนดูความสนิทของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะคะ ย้อนกลับไปในเพื่อนร่วมรุ่น เก้าสิบเจ็ด ลายที่เรียกว่าแก๊งสาวๆ เก้าสิบเจ็ด ลาย เพราะว่าอายุเนี่ยเท่ากันนะคะ เพราะว่าเกิดปีเดียวกันนั่นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเมื่อประมาณวันที่ สิบสาม มีนาคมในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มีนะและซานะจาก Twice เนี่ยได้มีโอกาสไปรายการวิทยุของสถานี เค บี เอส Cool เอฟ เอ็ม นะคะ เพื่อแนะนำมินิอัลบั้มใหม่ ก่อนที่พิธีกรเนี่ยจะมีการถามว่าเพื่อนคนดังคนไหนที่คุณไปเที่ยวด้วยในช่วงนี้ ซึ่งมีนานะคะก็ได้มีการตอบกลับในทันทีว่าน่าจะเป็นลิซ่านะคะ เพราะว่าเวลาเราจะออกไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็จะชอบไปหาของกินอร่อยๆกัน จากนั้นพิธีกรก็ได้มีการถามตอบว่าคงได้คุยแล้วก็ใช้เวลากันอย่างสบายใจด้วยกันเลยสินะ ซึ่งมีนาก็ได้ตอบกลับได้ว่าใช่เลยค่ะ งานนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพต่างวงเลยทีเดียวนะคะ แม้ว่าจะเป็นวันสบายๆของสองสาวแต่ก็ไม่วายกับเจอดราม่าเบาๆค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาตั้งกระทู้พันทิปโดยใช้หัวข้อว่านอกเวลางานเวลาไปช้อปปิ้งลิซ่าควรแต่งหน้าบ้างนะ โดยกระทู้ดังกล่าวนะคะ ก็ได้พิมพ์ข้อความประมาณว่าเมื่อวานมีคนเจอน้องไปช้อปปิ้งกับมีนะ Twice ในกรุงโซลน้องน่าจะไม่แต่งหน้าเลยลิปไม่ทา คนเจอถ่ายรูปมาลงโซเชียลแชร์กันต่อไป เจอแอนตี้เข้ามาแซะเรื่องหน้าสดต่างจากตอนที่แต่งหน้าอยากให้ปรับปรุงเรื่องนี้ น้องอาจจะเป็นคนที่สบายๆแต่บางทีรูปมันออกมาแล้วดูไม่ดี ที่ปารีสมีคนเจอน้องก็หน้าสดแบบนี้ ตอนที่ไปเที่ยวกับครอบครัวคนที่เป็นข่าว เห็นแฟนเก่าเขาแต่งหน้าแบบจัดเต็มแล้วสวยมาก อยากให้ดูแลตัวเองจะได้ออกมาดูดีรวมถึงทางเจ้าของกระทู้นะคะ ก็ได้มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่าทาลิปสติกบ้างก็ยังดีนะ วันก่อนเหมือนไม่ทาลิปเลย มันดูสดใสกว่านี้ ไม่ใช่ว่าต้องติดขนตาหรือจะเต็มอะไรขนาดนั้น บางทีเห็นแอนตี้หรือแฟนคลับเมนในวงเดียวกันเอารูปมาล้อเลียนเรื่องหน้าสดเห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิด พอมีคนได้เข้าไปอ่านกระทู้นี้นะคะ ก็แห่กันคอมเมนต์สนั่นเลยอาทิเช่น ไม่ได้เข้ามาแก้ต่างแต่จะบอกว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติมันก็รู้สึกสบายตาสบายอารมณ์มากกว่านะ แล้วอีกอย่างคนที่ต้องแต่งหน้าด้วยอาชีพบางทีเขาก็อยากรีแลกซ์บ้างเหอะ อีกอย่างรวยขนาดนี้ต้องแต่งหน้าเอาใจผู้เพื่อคนดังที่สามารถยอมรับหน้าสดตัวเองได้ พาหน้าสดของตัวเองออกสาธารณะได้ แปลว่าเขาก็สามารถใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ ไม่ต้องแบ่งความคาดหวังของวงการบันเทิงไว้ตลอดเวลา ใช้ชีวิตสบายๆก็ได้ ถ้ามัวแต่ห่วงสวยก็จะทำให้ตัวเองนั้นเครียดเปล่าๆ อยู่ในวงการบันเทิงต้องแต่งหน้าทำผมตลอดเวลาอยู่แล้ว เจ้าตัวเขาก็คงอยากจะพักผิวพักผมบ้างเป็นธรรมดา อย่าไปสนใจแอนตี้ที่คอยแต่หาเรื่องแซะน้องเลย แอนตี้มีหน้าที่ที่ไม่พอใจทุกสิ่งบนโลกปล่อยพวกมันไปจ้ะใครที่รู้สึกไม่ชอบหรือขัดใจอะไรใดๆก็ไปจัดการตัวเองซะนะ ลิซ่าเขามีความสุขรักตัวเองและก็พอใจที่จะทำอะไรแบบนี้ ไม่ได้ยึดติดกับความสวยและก็ความงามอะไรที่เป็นแค่เปลือกนอกเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น ให้น้องลิซ่าได้ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาธรรมดาบ้างเถอะ มันจะไปอะไรนักหนา มันก็เป็นความสุขของลิซ่าวันหยุดให้ได้พักผ่อนใช้ชีวิตที่มีอิสระเพื่อตัวเองบ้างตราบใดที่ไม่ได้ทำให้ใครมีปัญหาก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเป็นต้นทางนี้นะคะเราก็จะพาไปย้อนดูอีกมุมนะคะหน้าสดกันบ้างดีกว่าในวันที่สบายๆเมื่อเวลาไม่แต่งหน้านะคะจะเป็นอย่างไรแต่บอกเลยว่าพอหลายคนเนี่ยได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าดูดีน่ารักสดใสไปอีกแบบแถมยังดูหน้าเด็กมากอีกด้วยเวลาลิซ่าหน้าสดถ้าไร้เมคอัพใดๆทั้งสิ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะรอดหรือจะร่วงบ่อยครั้งนะคะที่เราจะได้เห็นหน้าสดของสาวลิซ่าไม่ว่าจะเป็นตอนที่เสร็จสิ้นคอนเสิร์ตที่ไต้หวันนะคะแต่ทว่าเธอปรากฏตัวในลุคที่ดูงัวเงียนะคะแล้วก็ดูเพิ่งตื่นหน้าตาบ้องแบ้วเหมือนกับเด็กน้อยที่เพิ่งถูกพ่อแม่ปลุกจากที่นอนนะคะแถมยังไม่มีการแต่งเติมใดๆทั้งสิ้นหรือแม้แต่ในรายการ Real Man นะคะในลุคทหารของลิซ่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการผ่านการแต่งหน้าด้วยรวมถึงตอนที่มีการถ่ายคลิป vlog นะคะในช่อง Lily Film Official โดยในคลิปครั้งนี้นะคะมีการตั้งชื่อว่า Lily Film Lisa in Paris เป็นการเก็บตกบรรยากาศร่วมงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์เซรีนนะคะมาให้แฟนคลับได้รับชมกันซึ่งคลิปนี้นะคะลิซ่าเนี่ยก็พาไปดูห้องแล้วก็การใช้ชีวิตก่อนไปงานอย่างชิลๆนะคะโดยในคลิปนี้เธอก็ได้มีการโชว์ใบหน้าสดอีกด้วยอ่ะแถมเพิ่มเติมให้อีกคลิปแล้วกันนะคะซึ่งลิซ่าเนี่ยได้มีการส่งคลิปมาให้กำลังใจรัศมีแขก่อนที่รัศมีแขนะคะก็จะขึ้นศึกมวยดาราโดยในคลิปดังกล่าวเนี่ยนอกจากลิซ่าจะให้กำลังใจแล้วยังบอกได้ว่าตัวเองนั้นก็เป็นแฟนคลับของรัศมีแขเช่นกันและเมื่อครั้งที่เธอนะคะได้มีโอกาสมาที่อีเวนต์เมืองไทยเนี่ยก็ได้มีโอกาสเจอกับรัศมีแขรู้สึกตอนนั้นก็ดีใจมากๆเลยพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยว่าขอบคุณที่ติดตามผลงานมาโดยตลอดและนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่นำมาเสนอเป็นคลิปหน้าสดของสาวลิซ่าที่ลิซ่าเนี่ยได้เปิดเผยหน้าสดของตัวเองพอทุกคนได้เห็นหน้าสดลิซ่าแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลย